คิมเบอร์ลี่ตอบคอมเมนต์แฟนคลับ หลังช็อก CG ดั่งดวงหฤทัย เป็นละครที่หลายๆ คนกำลังจับตามองสำหรับเรื่องดั่งดวงหฤทัยทางช่อง 33 ซึ่งนักแสดงนำคือพระเอกหนุ่มติ๊กเจษฎาภรณ์และนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่ โดยเมื่อคืนวันที่ 1 เมษายน ก็ทำเอาแฟนๆ ถึงกับตกตะลึงกันอย่างหนัก เพราะภาพ CG ในเรื่องมันดูแปลก โดยในทวิตเตอร์ได้มีการแชร์คลิปละครดั่งดวงหฤทัย EP ล่าสุด ซึ่งเป็นฉากที่พระเอกกำลังขู่นางเอก เรื่องการฆ่าคนที่ทรยศ แต่ก็เป็นที่ฮากันทั้งทวิตเตอร์เมื่อฉากดังกล่าว คนตัดต่อลืมใส่ CG ในฉากนั้น จึงทำให้เห็นแต่ฉากสีเขียวๆ โดยในอินสตาแกรมของสาวคิมเบอร์ลี่ ได้มีแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์ว่า วันแรกช็อก CG วันที่ 2 ตัดต่ออย่างปวดหัว วันนี้จะเจออะไรดีเพคะ พร้อมอีโมติคอนรูปน้ำตาไหล จากนั้นสาวคิมได้เข้ามาตอบว่า ดูขำๆค่ะ พร้อมอีโมติคอนรูปหัวเราะน้ำตาไหลเช่นกัน